โตสัมมาสัมพุทธัสสะ ขออนุญาต ท่านพระราหูท่านพระนาคท่านปู่ฤาษีท้าวเวสสุวรรณขออนุญาต ในการโยมมาถ่าย เกี่ยวแก่กับอาตมา เกี่ยวแก่กับข้าพเจ้าในการถ่ายทำ อย่าได้มีโทษแก่โยมในการ ทำคลิปเพื่อ อะไรก็แล้วแต่ ขออนุญาตท่านด้วย ถ้ายังไงถ้าผิดพลาดไป ขอจะได้ถือโทษโกรธเคืองแก่ข้าพเจ้าและแก่ญาติโยม สาธุ
สา
สาธ
ครับสาธุ
ธุ
คุรับสาธุเด้อขอ
ขออนุญาตเด้อปู่ย่าก็ได้
อนุญาตเด้อ
ลูกหลานขอถ่ายทำ
ครับ
เพิ่นเพิ่นเพิ่นว่าเพิ่นว่าอยู่แม่นบ่โยมคนนั้น
ครับครับเพิ่นว่าเพิ่นอ่าพระอาจารย์เพิ่นเห็นอยู่ขันว่าซั่นครับ
แต่เพิ่นแต่ว่าเพิ่นบ่รู้ตัวเลขดอกเจ้าค่ะ
เพิ่นอาจารย์บ่ทันได้บอกเลขว่า
อืม
ครับ
ตัวใด
อาตมาก็ มันกันกันบ่ลงเองก็บ่บ่กล้าที่จะปล่อยออกไปเพราะว่า ความเชื่อถือน้อยความฝันความเห็นอิหยังต่างๆนี่มันความเชื่อถือน้อย
ค่ะ
ถ้าเอาจริงๆมันก็ต้องเข้าป่ากันพุ่น ทดสอบในป่าพุ่น
อืม ครับ
อืม
เพิ่นนี่สิไปนำก็ยังบ่ให้ไปได้เดียวนี่
อืมครับ
สมัยก่อนก็ ไปผู้เดียวคือกัน
นี่บ่สี่ใบนี่บ่
ไปกัน
เออ เอาให้พี่น้องเพิ่นเห็น
แจ้งดวงน้ำเพิ่น
ค่ะ รุ่นได้หลายรางวัลอยู่ดอก
แล้วป้าก็ยังเสียงดวงน้ำเพิ่น
ลอตเตอรี่
ทีนี้ไปถามอาจารย์เพิ่นว่าเพิ่นอนุญาตแล้ว
ศูนย์สี่ ค่ะ
ศูนย์สี่ห้าสาม
อนุญาตก็โอเค
อนุญาตให้เฮ็ด
เฮ็ดได้
อืมครับ
แต่บ่อนุญาตก็อาตมาก็บ่กล้าเฮ็ดคือกันล่ะ
ค่ะ
หนึ่งผิดวินัย ที่ สองมาญาติโยมผู้เพิ่นบ่มักก็ เพิ่นสิตำหนิได้
อืม ผู้เพิ่นมักก็มีหลายอยู่คือว่าครับ
มีหลาย แต่แต่อยู่ที่บ้านอยู่วัดอาตมาอยู่นี่ มีแต่คนอยากให้เฮ็ดอาตมาบ่เฮ็ด ก็เลย มันก็ขัดกัน
อืม
เขาอยากให้เฮ็ดอาตมาบ่เฮ็ด
อืม
มีความเชื่อถือหลาย
ครับ
เพราะมันเคยถือ ก็เลยบ่ยอมเฮ็ดให้เขา
ค่ะ
ก็เลย อยู่บ้านบ่ได้
โอ้
เรื่องของเรื่องมันเป็นจังซี่
ครับครับ
อาตมาก็หนีมา บ่เฮ็ดบ่ปล่อย บ่บ่อันนี้ เฮ็ดอยู่เฮ็ดเล่นๆเฮ็ดอยู่ห้องเจ้าของหั่นเอาจริงเอาจังบ่เฮ็ด
ครับ แต่ว่างวดนี้อาจารย์ที่ทำให้เพิ่นได้เฮ็ดได้สร้างเนาะครับเนาะคัน
อ่ะ ปิด
อ่านั่นก็เป็นส่วนหนึ่งของเพิ่น
ครับผม
อาตมาก็มาใส่ บารมีเพิ่นอยู่
ครับผม
เฮ็ดหยังก็ต้องระวัง
ล้างไปแล้ว
ครับผม
เขียนแล้วบ่โยมเบอร์โทร
เอาเขียนละกัน
อ่านั่นล่ะ
เดี๋ยวอาจารย์คอยขึ้นมา
ถึงมันหยังน้ำเหนียวน้ำยาง
อ่าได้ได้ได้บ่เป็นหยังเพราะว่าเพิ่นขออนุญาตขออนุญาตเพิ่นมาทายอย่างนี้
ค่ะ
เจจินดามาคักวับบัดนี้เจ้า ฮะ มาคักว่ะ อืม คน ว่าจะเลขตรงกันเลย
ตัวเลขตรงกันเตี่ย
ตรงกันครับเจ๊จินดาบ่
ห้าสามกับห้าหกยุคขันน้ำมนต์ อ๋อยุคขันเงินเนาะค่ะ
อยู่ขันเงินหาสามกับหาหก
ยุคขัน แต่ว่าห้าหกนี่หมดแพงเกจินดาแม่นบ่ค่ะ
อืม หาหกบ่มีลอตเตอรี่
บ่
ค่ะ
บ่มีครับ
มีแล้วค่ะหมดแผงแล้ว
อันศูนย์สี่นี่
ศูนย์สี่อยู่ใน
พระ
พระ
หลังหลังพระสมเด็จเพิ่นนำมาให้เบิ่ง
อ๋อหลังพระสมเด็จ
อ๋อศูนย์สี่อยู่หลังพระสมเด็จ
พระสมเด็จเด้อค่ะ
ศูนย์สี่กับห้าสามคือกันมัน มันจะเป็นเลขท้ายถ้าจะเป็นสามตัวมันจะเป็นเก้าห้าเอ่ออ่าแปด เก้าแปดสามแล้วก็ ห้าแปดสาม เลขกลางเลขสามตัวแต่ว่าในคันเงินเป็นห้าสาม
โอ้ห้าแปดสาม
ค่ะ
ค่ะ
ห้าสามกับห้าหก
ห้าสามห้าหก
แม่น
ศูนย์สี่อยู่หลังพระสมเด็จเด้อค่ะ
เขียนให้นะ
ถ้าสามตัวเป็นตัวใดก็พระอาจารย์
เขียนให้นะ
สามตัวนี่มันจะเป็นเก้าแปดสาม
เก้าแปดสาม
เก้าแปดสามเนาะค่ะ
อ่าฮะ เก้าแปดสามกับอ่า ห้าแปดสาม
เก้าแปดสามกับห้าแปดสามครับ
สามตัว
ครับเก้า
ในในพระสมเด็จเพิ่นให้มาเบิ่งเมื่อวานนี่
อืม เก้าแปดสามห้าแปดสามเด้อพี่น้องครับ
<laughs>
สามตัว
เอากับ พี่น้องกับพิจารณาเอาเนาะ แนวทางตัวเลขนะคะพระอาจารย์เพิ่นกา หยิบจับลอตเตอรี่ไว้นี่ห้าสามนี่เห็นอยู่ขันเงิน ศูนย์สี่นี่เห็นอยู่หลังพระสมเด็จ ค่ะเราก็เลยหยิบจับลอตเตอรี่ไว้ถ้าแม่น เป็นยังบุญอีหลี ส่วนพิธีเพิ่นจะทำนั่นก็คือวันที่ยี่สิบเก้า วันที่สามสิบเฮาค่อยจะได้ตัวเลขเด้อค่ะเด้อพระอาจารย์
สามตัวตัวใดก็ค่ะ
น้ำตัวอ่าเก้าแปดสาม
เก้าแปด
เก้า
เก้าแปด
สาม
แปด
สาม
ห้า
สาม
ห้าแปดสาม
ห้า
ห้าแปดสาม
เก้าแปดสามห้า
แปด
ข้างล่างมันจะเป็นอ่าศูนย์สี่หรือศูนย์หกนี่แหละอาตมาก็
แปดสาม
บ่แน่ใจ <laughs> เลขมันทับกัน
อืม
ค่ะ
เลขมันทับ
ศูนย์สี่
นี่คือแนวทางเด้อค่ะ
กันนะ
เอาสงสัยรถสงสัยศูนย์หกแม่นบ่ค่ะ
แนวทางจากพระอาจารย์ อ่า
ศูนย์สี่หรือ
ใจ
สงสัย
ว่าสี่หก
บ่ฮู้คือกันนะแต่มันบ่ขึ้นบ่ก็ชัด
ศูนย์สี่ศูนย์หกละศูนย์
ศูนย์สี่
ปานใด
หกดิ
ศูนย์สี่ศูนย์หกบ่ค่ะ
ศูนย์หก ค่ะ
ศูนย์สี่ศูนย์หก
ศูนย์หกนี่เป็นสงสัยแม่นบ่จ้ะ
ศูนย์หกก็ว่ามีดอกไม่ได้ศูนย์สี่กับห้าสาม
อ่ามันก็ สลับกันขึ้นนะนะแต่ว่าก็บ่เบิ่งบ่คักปานใด
บ่ชัดเจน
ห้า
บ่ชัดเจนเบิ่งส่องกล้องเบิ่งก็บ่อันนั้น
เนาะจ้ะ ค่ะกับห้าสาม
เพิ่นเอามาให้เบิ่ง
ห้าหกอีกบ่จ้ะ
บ่บ่มีบ่มี
อ่าห้าหกบ่มีอันนั้นคนละอย่าง
อ๋อค่ะ
อ่าขันน้ำมนต์อ่าขันเงินน่ะมันออกห้าหก
ขันเงินห้าสามกับห้าหกน้ำเนี่ย
ห้าสามกับห้าหกเขียน
อาจารย์เพิ่นมาแล้วมั้งนี่
ค่ะ อยู่ขันเงินห้าสามกับห้าหกแต่ศูนย์สี่กับศูนย์หกนี่เป็นอยู่หลังพระ
อืมมาแล้ว เอาคน
อ่าแมนแมน
สมเด็จ
เอาให้ใบนี้
ค่ะ
อันนี้ขัน
ดิมันแบ่งกันคนละ
ฮะ
เงิน
คนละครึ่ง
โอ้ยสลับผิด
อันนี้
หลังพระสมเด็จ
เอา
พระ
เอาไปคนอื่นแสดงว่า
สมเด็จ
อืม
คือ
ซุนซีลงกันตัว
เออสลับผิด
นะ
เออ นั่นล่ะ
เอา พัดลมดีกว่า
ได้ละ
บดียังไงพัดลม
อืม
โอ้พัดลม
ขันเงินหาสามหาหกเนาะค่ะ
สามเปอร์เซ็นต์
อ่าพระอาจารย์มาแล้ว
มาแล้วสิ
มาแล้ว
อ่าการเอาแล้วมา
เอาทายเอา
เอ้ยยังมามาตลกตะลีไรแต่
อันนี้ชุดแบบสิบเอ็ดชุดซื้อไว้เมื่อนั้นไปอุดร
อ๋อ อ่าอ่าอ่า
เมื่อ
อันนี้ตัวเลขสรุปเด้อครับเด้อตัวเลขสรุป
ผู้ซื้อไปหลายอยู่
ปันกันให้เถือกเด้อ
สิบกว่าใบ
ที่วัดพระอาจารย์ตีครับ
เหลือสองใบหนึ่งเนาะ อันนี้สี่ใบหนึ่งก็ซื้อมา
เลขสามตัวนี่เก้าแปดสามกับห้าแปดสาม
โอ้ยเตือน บ้านงูเขียว
ครับ
อันนี้เนี่ยของซื้อเองเนาะถึงหลายใบ
อ่ะเอาออกมาเอาออกมาพี่ก็ได้ตอนนี้
มากอันใดก็ซื้อคือว่าล่ะเนาะค่ะปู
ครับ
อะไรก็ซื้อซื้อไปซื้อ
ลอตเตอรี่มันรุ่นหลายรางวัล
เลขพระสมเด็จนี่
ค่ะกราบนมัสการเจ้าค่
ศูนย์สี่ศูนย์หก
อ่าเจริญพร
ะ
เลขขันเงินห้า
ค่ะ
อ่าเจริญพร
สามห้าหก
ค่ะสรุปท้ายคลิป เลขพระอาจารย์เด้อค่ะ เก้าแปดสามห้าแปดสาม อยู่หลังพระสมเด็จ ศูนย์สี่ศูนย์หกค่ะ อยู่ขันเงินพระอาจารย์เพิ่นเห็นอยู่ขันเงินกะห้าสามห้าหก ค่ะขอบคุณที่เขามา รับชมรับฟังท้ายคลิปนี้ก็ ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านเฮ่งเฮ่งรวยรวย หยิบจับลอตเตอรี่ไว้ผู้ละใบสองใบเด้อค่ะท่านผู้ชม ขอให้ทุกท่านโชคหมานร่ำรวยในงวดวันที่หนึ่งกรกฎานี้เด้อค่ะ นี่ก็คือตัวเลข ของพระอาจารย์ กับวันที่ยี่สิบเก้าพระอาจารย์เพิ่นสิทำพิธีเด้อค่ะ พระอาจารย์เพิ่นสิทำพิธีคือวันวันที่สามสิบ พระอาจารย์เพิ่นสิมาเว้าตัวเลขให้ฟังเนาะค่ะ ก็รอวันที่สามสิบรอไปพร้อมกันเด้อค่ะ ว่าตัวเลขพระอาจารย์ที่เพิ่นสิ เอาวันที่ยี่สิบเก้านี่สิได้ตัวใดเด้อค่ะ พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน ค่ะสำหรับ คลิปนี้ก็ ขอให้ ทุกท่านเฮงเฮงรวยรวยถูกหวยรวยเบอร์ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ